Lilune ลูกพ่อ
รู้ไหม ตอนที่พี่หลับ พี่ฝันว่าเราสองคน ได้ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน พี่อยากให้ฝันนั้นกลายเป็นจริง สัญญากับพี่สิ ว่าถ้าพี่หายเมื่อไหร่ เราจะไปเที่ยวด้วยกันจริงๆ
สัญญาเลยว่าจะพาพี่สี่น่ะไปเที่ยวเยอะๆเลย
ในเมื่อยายสีเป็นอย่างนี้ ก็อย่าบอกนะว่า เราต้องเอายายเลือดสกปรกนั่น ขึ้นมาเป็นผู้นำตระกูลนะ
ต้องมานั่งอ่านหนังสืออะไรพวกนี้อีกแล้ว ทำไมเราถึงต้องมานั่งอ่านอะไรที่มันไม่ได้มีประโยชน์กับเราทุกวันด้วยล่ะเนี่ย ไม่เห็นเข้าใจเลย อ่านไปก็ไม่เข้าสมองอยู่ดี จะอ่านไปทำไมกันเนี่ย อืม ในเมื่อเราไม่อยากเล่นแล้วก็มองซ้ายสักหน่อย อืม ไม่มีคนไปละ ไม่อยู่แล้ว ไปเที่ยวดีกว่า วันนี้ไม่เรียนเย่
พวกฉันคงทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของยายนั่นแล้วนะ แกไปบอกให้ลูกของแกไปเรียนที่นี่ซะ
ลีลูน ลูกหนีเรียนของทางตระกูลอีกแล้วใช่ไหม
เอ๊ะ ก็มันน่าเบื่อนี่นะ ใครจะไปเรียนได้ทั้งวันกันล่ะ ไม่เอาด้วยหรอก
ท่านนั้นเรียกแม่ไปคุย บอกให้ส่งหนูไปเรียนอีกที่ที่หนึ่งนะจ๊ะ
ไม่เอาด้วยหรอก ทางนั้นได้ใจกันพอดี
หนูช่วยไปให้แม่หน่อยเถอะนะ ถือว่าเป็นคำขอจากแม่คนนี้นะ
ทำเป็นตั้งความหวังไว้กับเราทำไม ในเมื่อสุดท้ายแล้วเราทำอะไรไป เขาก็ไม่รับว่าเราอยู่ในครอบครัวของเขาอยู่แล้วนี่นะ เพราะว่าคนในครอบครัวน่ะ เขาไม่ด่าคนในครอบครัวกันแบบนี้หรอกนะ
แกอย่าคิดว่าแกทำตัวดีแล้วทุกคนจะลืมว่าแกเป็นใคร แกมันผิดตั้งแต่เกิดมาละยัยตัวประหลาด
พ่อแกไม่เอาสายเลือดสกปรกของแม่แกมารวมกับครอบครัวเราแบบนี้ ตระกูลของเราก็จะไม่มีสายเลือดสกปรกแบบแกออกมา
อืม จะว่าไปแล้วการได้ไปเรียนนี่เท่ากับอิสระหรือเปล่านะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าแม่ Lilune ไปแล้วนะ
ตุยดุกตุย นกกระปูดูดกินควันชุย